สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ30 มกราคม 2567 4 ทุ่มเศษๆนะครับ มาทักทายพี่น้องอสมสำหรับคนนอนดึก สำหรับคนที่นอนไปแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูก็ได้คลิปนี้อสมรู้2เรื่องนี้หรือยังครับ เรื่องที่1การจัดสรรโควต้าอสมที่มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการ ปีงบประมาณ2567แล้วก็เรื่องที่2นะครับขณะนี้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาจัดสรรโควต้าอสมที่มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่จะพูด2เรื่องนี้นะครับก็จะเกริ่นให้ฟังก่อนว่า ในแต่ละปีงบประมาณนะครับ คณะกรรมการพิจารณาจัดสรรโควต้าอสมที่มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการนั้น จะได้มีการประชุมพิจารณากัน และก็จะได้จัดสรรโควต้าแต่ละจังหวัดว่า มีอสมที่มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการในแต่ละจังหวัดนั้นกี่คน พอทราบจำนวนแต่ละจังหวัดที่จะ มีอสมได้รับเงินค่าบริการแล้วนะครับ ก็จึงมีการจัดสรรงบประมาณ ตามที่ ได้รับจัดสรรจากรัฐบาลนะครับกระทรวงสาธารณสุขเขาได้รับจัดสรรงบประมาณสำหรับจ่ายค่าบริการอสมเท่าไหร่นี่ จึงเบิกงบประมาณแล้วก็จ่ายค่าบริการให้กับพี่น้องอสม โดย กรมบัญชีกลางเนี่ยเป็นผู้วางระบบการจ่ายเงิน แต่ว่า กรมสบสกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วย รับงบประมาณมาจากสำนักงบประมาณ พอรับงบประมาณมาแล้วก็จึงมอบหมายให้กรมบัญชีกลางวางระบบการโอนต่อไป นะครับซึ่ง เวลาได้รับงบประมาณ ต้องได้รับตามจำนวน ที่จัดสรรโควต้าอสมที่มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการให้แต่ละจังหวัดนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าในแต่ละปีงบประมาณนะครับ ในการ จ่ายค่าบริการให้กับพี่น้องอสมนั้น กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะต้องเสนอเรื่องไปยังรัฐบาลเพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณ สำหรับจ่ายค่าบริการอสมในแต่ละปีเขาก็จะบอกจำนวนอสมไปว่า พี่น้องอสมนี่ทั่วประเทศมีกี่ราย ที่จะได้รับเงินค่าบริการ จะเป็นเงินกี่บาท ส่งไปให้รัฐบาล รัฐบาลก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปรวบรวม แล้วก็ จัดสรรงบประมาณ ในส่วนหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขคือกระทรวงสาธารณสุขมีงบประมาณหลายส่วน ส่วนที่จะจ่ายค่าบริการอสมก็เป็นส่วนหนึ่งเขาก็รวบรวมไปไว้ในงบของกระทรวงสาธารณสุข เสร็จแล้วก็เอาไปรัฐบาลก็ไปรวบรวมในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายของแต่ละปีและเสนอให้สภาผู้แทนราษฎร ออกกฎหมาย คำว่าออกกฎหมายไม่ใช่เรื่องของอสมอย่างเดียวเรื่องรายจ่ายของทุกกระทรวงทบวงกรมทุกปีก็จะเป็นอย่างนั้น เสร็จแล้วในการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายของแต่ละปีเนี่ย เขาจะต้องออกกฎหมายเสร็จ และประกาศใช้มีผลบังคับใช้1ตุลาคมของทุกปีเป็นต้นไปนะครับ พอถึงปีงบประมาณ เดือนตุลามาก็เริ่มใช้งบประมาณได้เลยซึ่งนั่นแหละครับ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็จะไปดูงบประมาณว่าตามที่ออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายของแต่ละปีงบประมาณนั้นของงบประมาณไปแล้วได้รับการจัดสรรงบประมาณจาก การออกพรบงบประมาณรายจ่ายนี่ ได้ตามที่ขอไปหรือเปล่า หรือว่าได้น้อยกว่ามีการโดนตัดงบ ถ้าหากว่ามีการโดนตัดงบ คณะกรรมการพิจารณาจัดสรรโควต้าอสมเนี่ยเขาก็จะ ให้แต่ละจังหวัดเนี่ยส่งข้อมูลไปว่าจะตัดอสมลงกี่รายในแต่ละจังหวัดเพื่อให้อสม มีจำนวนพอดีกับงบประมาณที่ได้รับจัดสรรในแต่ละปี ก็จะจ่ายค่าบริการได้ทุกคนทำนองนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการพิจารณาจัดสรรโควต้าอสมนะครับ ทีนี้ถ้าบางปีปีใดนี่ ของงบไปแล้วของบได้เยอะ เช่น สมมุติมีอสม 1,50,000 คน แต่ว่าของงบไปเพื่อจ่ายอสมเนี่ยของงบไปได้ถึง 1,60,000 กว่าคนทำนองนี้ แต่ว่าบังเอิญอสมที่ปฏิบัติงานจริงๆเนี่ยมีอยู่ประมาณ 1,50,000 เพราะนั้นคณะกรรมการจัดสรรโควต้าเขาก็ต้องจัดสรรโควต้าเพิ่มให้แต่ละจังหวัดว่าไปอบรมอสมเพิ่มอย่างนั้นนี้เพื่อให้มันเป็น 1,60,000 คน ทำนองนี้ครับเสร็จแล้วก็พอได้รับงบประมาณจาก ระดับประเทศมาแล้วจากสำนักงบประมาณมาก็เบิกจ่ายให้กับพี่น้องอสมตามคณะกรรมการพิจารณาจัดสรรโควต้านี่จัดสรรโควต้าอสมให้แต่ละจังหวัดเพราะฉะนั้นโควต้าอสมในแต่ละปีมันอาจจะมีเพิ่มมีลดก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเกริ่นให้ฟังว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ แต่สำหรับ2เรื่องวันนี้ที่นำมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังก็คือเรื่องที่1การจัดสรรโควต้าอสมที่มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการปีงบประมาณ2567อันนี้เรายังไม่ทราบว่าเขา คณะกรรมการได้พิจารณาจัดสรรหรือยัง นะครับ ตอนนี้พี่น้องอสมที่ ได้รับเงินค่าบริการเดือนละพันอยู่ขณะนี้ก็ได้รับไป พลางๆก่อนตามงบประมาณปี2566นะครับ อันนี้ยังไม่ทราบว่า เขามีการจัดสรรหรือยังเพราะว่า เขาน่าจะรอการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่าย2567ประกาศใช้ก่อนจึงจะทราบว่างบที่ขอให้กับพี่น้องอสมนั้น จะพอจ่าย กี่คน ซึ่งจริงๆแล้วในการจัดสรร ตามการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายของสภาผู้แทนราษฎรเขาน่าจะจัดสรรให้ไม่ต่ำกว่า จำนวนอสมที่ได้รับอยู่แล้วทุกวันนี้ คือเขาจะมีข้อมูลไปว่าขณะนี้มีอสมที่รับเงินตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมีกี่ราย เสร็จแล้วในรายที่ยังไม่เคยได้รับเงินนี่ จะให้ได้รับในปี2567เพิ่มเติมมีกี่รายเขาจะขอไปสภาผู้แทนราษฎรอย่างนี้ สภาผู้แทนราษฎรกำลังออกกฎหมายอยู่ เพราะฉะนั้นในเรื่องการจัดสรรโควต้าอสมที่มีสิทธิ์รับค่าบริการปี2567นี้ ก็ยังไม่ทราบว่าเขาจัดสรรหรือยังเพราะ อาจจะคณะกรรมการ กำลังรอผลการออกกฎหมายก่อน ว่าของงบไป 26,000 70 ล้าน 26,070.12 ล้านบาทเนี่ยจะได้เต็มไหม ถ้าได้เต็มนะครับมันจะมีผลสำหรับอสม.บัญชี 2 ที่ยังไม่ได้รับค่าบริการนี่ จะได้รับครบทุกราย ในปี 2567 รายละ 2,000 ด้วยนะส่วนคนเก่าไม่น่าจะเป็นปัญหาคนเก่าที่รับเดือนละ 1,000 อยู่แล้วน่าจะได้รับครบทุกคนเป็นเดือนละ 2,000 นะครับ อันนี้ต้องรอฟังการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่าย 2567 ประกาศใช้ก่อน ซึ่ง คิดว่าการจัดสรรโควต้าอสม.ที่มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการ 2567 นี้ น่าจะรอการจัดสรรงบประมาณตามการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่าย 2567 จึงจะทราบว่าแต่ละจังหวัดจะได้รับ งบประมาณเพิ่มสำหรับจ่ายค่าบริการได้โควต้าเพิ่มอสม.กี่คน นะครับ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับข้อ 1 ส่วนข้อ 2 นะครับ แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาจัดสรรโควต้าอสม.ที่มีสิทธิ์รับค่าบริการ อันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแล้วตั้งแต่วันที่6ตั้งแต่วันที่7ธันวาคม 2566 ครับ ไปดูหน้าตาคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ก็ได้ดาวน์โหลดไปอ่านดูครับซึ่งตัวหนังสือไม่ค่อยชัดนะครับเป็นไฟล์ที่อยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตก็ดาวน์โหลดมาดู เป็นคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขที่ 1815/2566 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการจัดสรรโควต้าอสม.ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าบริการนะครับ ก็ เขาก็แต่งตั้ง รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่กำกับดูแลกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นที่ปรึกษา อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นประธานกรรมการรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นรองประธานผู้อำนวยการกองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนเป็นกรรมการ ผู้อำนวยการกองกฎหมายกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นกรรมการและ มี หลายฝ่ายนะครับเป็นกรรมการในนี้นะครับ ท่านผู้ชมไปอ่านดูในรายละเอียดไปดาวน์โหลดไปอ่านดูเสร็จแล้วคณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่อะไรครับ ในคำสั่งนี้เขาระบุว่าข้อ 2 นะครับ หน้าที่และอำนาจดังนี้ 2.1 พิจารณากำหนดจำนวนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั้งประเทศในแต่ละปีงบประมาณเพื่อปฏิบัติหน้าที่ 2.2 พิจารณาจัดสรรโควต้าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่มีสิทธิได้รับเงินค่าบริการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน 2.3 เสนอผลการพิจารณาเพื่อกระทรวงสาธารณสุข ให้เห็นชอบจำนวนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั้งประเทศในแต่ละปีงบประมาณเพื่อปฏิบัติหน้าที่และมีสิทธิได้รับเงินค่าบริการ 2.4 กำกับติดตามและรายงานผลการเบิกจ่ายค่าบริการให้เป็นไปตามโควต้าค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน 2.5 แต่งตั้งคณะอนุกรรมการและคณะทำงานได้ตามความเหมาะสม 2.6 งานอื่นที่ได้รับมอบหมายซึ่งคำสั่งนี้ก็ลงนามคำสั่งตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 2566 นะครับ โดยนายสุรโชคต่างวิวัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขรักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ปฏิบัติราชการแทนปลัดกระทรวงสาธารณสุขลงนามไปแล้วเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 256 นะครับซึ่งคำสั่งนี้ก็เป็นคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขที่ แต่งตั้ง คณะ กรรมการจัดสรรโควต้าอสม.ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าบริการนะครับก็จะพิจารณาจัดสรรโควต้าต่อไป ซึ่ง2เรื่องนี้ก็คือแต่งตั้งคณะกรรมการได้มีการแต่งตั้งแล้ว นะครับส่วนจัดสรรโควต้าอสม.ที่มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการของปี 2567 คาดว่ายังไม่ได้รับการคาดว่ายังไม่ได้จัดสรรโควต้าของปี 2567 คาดว่ารอรับฟัง การออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่าย 2567 อยู่ว่า ตามที่กระทรวงสาธารณสุขของงบไป นั้นสภาผู้แทนราษฎรได้มีการตัดไหม ถ้าไม่ตัดอันนี้ได้มีเฮอสม.บัญชี2จะได้รับครบทุกคนเลย คนที่ยังไม่ได้รับค่าบริการอยู่ขณะนี้นะครับ แต่ถ้าตัดอสม.บัญชี2อาจจะมีบางส่วนได้รับค่าบริการ ปี 2567 บางส่วนอาจจะยังไม่ได้รับต่ออันนี้ก็ต้องลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสม.บัญชี2นะครับส่วนอสม.ที่รับค่าบริการเดือนละพันอยู่แล้วอันนี้ไม่น่ามีผลกระทบ คิดว่าสภาผู้แทนราษฎรไม่ไปตัดส่วนนั้นนะครับเพราะว่า ขณะนี้ สภาผู้แทนราษฎรกำลังออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่าย 2567 อยู่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ใครจะได้รับการจัดสรรให้ จังหวัดไหนจะได้รับการจัดสรรโควต้าอสม.มีสิทธิ์รับค่าบริการกี่คนกี่คน น่าจะเป็นรอฟังการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายเสร็จก่อน ประมาณเดือนพฤษภาน่าจะทราบว่าจังหวัดไหน ได้รับโควต้าเพิ่มอสม.ในส่วนอสม.ที่ยังไม่ได้รับค่าบริการก็จะได้รับค่าบริการครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ